ก่อนจะไปรับชมคลิปของผมนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับช่อง ดี เอ็ม เค Gaming นะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับวิดีโอภายในช่องนะครับก็จะทำเกี่ยวกับแจก skin สวยๆเลยนะครับเนี่ยครับเป็น จี ที เอ San นะออนไลน์ในมือถือด้วยนะครับก็จะมีแบบ skin สวยๆนะครับแล้วก็มีแจก mod ด้วยนะครับนะ mod ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับมีสอนโหลด จี ที เอ San ด้วยนะครับยังไงก็ฝากมากดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับก็ตอนนี้คนติดตามร้อยกว่าคนแล้วนะครับยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคไปดูคลิปผมกันได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fzx Gamer นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในเกม จี ที เอ San ออนไลน์บนมือถือนะครับเซิร์ฟ High and Low นะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษก่อนเลยนะครับกับการหายไปหนึ่งวันนะครับก็ได้ทำการเคลียร์งานนะครับผมนะแบบการบ้านเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยฮะก็นั่นแหละวันนี้มาทำกันแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟ High and Low นะใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราหายไปหนึ่งวันเนี่ย คือแอดมินอัปเดตมาอีกแล้วนะครับผมซึ่งมันเยอะมากนะครับก็บางอันผมก็รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะคลิปก่อนๆแล้วนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าทั้งหมดนี้คืออะไรบ้างขึ้นมาปึ๊บ โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับเห็นกันหรือเปล่าก็น่าจะอ่านออกกันอยู่นะนั่นแหละท่านผู้ชมก็ที่อัปเดตมานะครับ คือมันจะมีระบบมารีวิวเลยแล้วกันนะครับจะมีระบบทับมือถือมานะครับผมเนี่ยครับ slash แล้วก็มือถือนะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับแล้วก็กดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นระบบแบบโทรศัพท์นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าให้เราเลือกนะครับว่าเราจะกดอะไรได้เนี่ยมันจะมีประมาณห้าอย่างนะครับสามารถเรียกสัตว์เลี้ยงกระเป๋าของเราได้นะครับเนี่ย จี พี เอส ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะไม่ต้องไปทับ จี พี เอส อยู่เนาะ นะครับก็แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปุ่ม H ก็กดได้เหมือนเดิมนะครับปุ่ม H แต่ว่ามันไม่มีการดูผู้เล่นนะครับในนี้ก็ได้เอาออกไปแล้วนะครับอ่ะก็ในเมื่อกดตัว H มาแล้วนะครับสายฟรีอย่างเราก็ล็อกอินรายวันเลยครับผมปึ๊บโอเคนะครับล็อกอินเรียบร้อย อ่ะ แล้วก็ปุ่ม H เนี่ยมันจะมีอันนี้ขึ้นมานะครับผมอันนี้คือผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยนะครับการส่งตัวเองกลับอันนี้ไม่รู้ว่าผมจะส่งได้หรือเปล่าผมไม่มี วี ไอ พี ไม่มีอะไรเลยลองดูนะ เฮ้ย ได้ว่ะท่านผู้ชมได้ทุกคนเลยว่ะท่านผู้ชมก็คือแบบไม่ต้องออกเข้าเกมใหม่อ่ะเฮ้ยท่านผู้ชมนะเซิร์ฟไฮเอ็นโลว่าผมเข้ามาเล่นได้เลยนะครับใครที่แบบอยากได้ความสะดวกแบบนี้นะครับผมสุดยอดเลยนะ ก็ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรทำกันดีกว่าท่านผู้ชมนะ อ่านี่มีให้ครับชิ้นส่วนปกตินะผมเดินมาดูเฉยๆนะครับเฮ้ยมีสุ่มอาวุธตรงนี้นะครับลองสักหน่อยปะท่านผู้ชมผมก็อยากลองสักหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอยากแบบทีเดียวติดอะไรเงี้ยนะ <laughs> ไม่ใช่ทีเดียวติดเผื่อได้อาวุธท่านผู้ชมนะครับคือดวงผมมันยิ่งดีอยู่ไงสุ่มอาวุธนะผมเดี๋ยวดูว่าได้หรือเปล่าท่านผู้ชมว่าได้ปะ คือมันมีโอกาสได้อยู่นะท่านผู้ชมดูนะสามสองหนึ่งไป อ้าว <laughs> มันมีถามด้วยเหรอวะโอเคใช้คอยในการสุ่มอ่าใช้เงินในการสุ่มเลยครับผมนะผมมาคนจริงนะครับโอวัลตินต้องละลายนะท่านผู้ชมดูสาม สอง หนึ่งต้องกดคำว่าตกนะครับมันจะตกแน่นอน ปึ๊บ ได้หรือเปล่า โอ้โหคุณไม่ได้อะไรเลยเลิกเลิกเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรทำมันดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทับมือถือเลยนะครับนี่เป็นภาษาไทยนะมือถือนะครับ โอเคยาวนิดนึงนะอ่ะแบบนี้ครับผม ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับผมนะ จี พี เอส นะครับ อ่าก็เดี๋ยวไปอ่าอาชีพถูกกฎหมายแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเราไปงานอะไรดีมันมีงานเยอะมากอะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้จะทำงานอะไรดีส่งของดีกว่างานที่ยี่สิบเก้านะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมปึ๊บโอเคมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวละครของผมเนี่ยมันหิวนะครับเนี่ย น้ำกับอาหารเนี่ยเห็นไหมสีชมพูกับสีส้มเนี่ยนะครับซึ่งเวลาเราหิวเนี่ยเราก็สามารถไปที่ร้านได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นร้านประมาณนี้นะครับเป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์นะ อ่าไปเดี๋ยวเราไปกินเบอร์เกอร์กันดีกว่านะผู้ชม โอเคนะครับใครเข้ามาดูนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ยังไม่กดไลค์เนี่ยฝากกดไลค์ด้วยนะครับโอเคกดปุ่ม N นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรียกรถ donate มาละกันนะฮะขับโชว์หน่อยครับคลิปนี้โอเคนะครับอ่ะ เราไปเลยครับผมไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ยมา เปิดเสียงโชว์หน่อยโอเค ไปครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมผู้ชมใกล้เปิดเรียนกันหรือยังนะท่านผู้ชมของผมนี่รู้สึกจะเป็นวันพฤหัสนะครับนะการเปิดเรียนนะครับเพราะว่าเเขาได้หยุดช่วงโควิดไปสิบห้าวันนะครับสำหรับโรงเรียนผมโรงเรียนท่านผู้ชมหยุดกันกี่วันนะ นะครับของผมนี่จะเปิดแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ ก็ <laughs> อยากให้รีบเปิดเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าเรียนออนไลน์นี่โอ้โหงานโคตรเยอะนะครับเยอะจัดๆนะ โอเคอ้าวขับชนอีกคือไม่ว่าผมจะขับรถอะไรครับนะมันมันต้องชนทุกคลิปอะโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าร้านค้าเป็นยังไงโอเค แล้วทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคลงรถเลยแล้วกันนะครับโอ้โหรถดูสภาพควันขึ้นแล้วท่านผู้ชมนะครับรถแรงเกินก็ไม่ดีนะครับผมบอกเลย <laughs> ถ้าควบคุมไม่ดีนี่แบบแย่นะโอเคกดปุ่ม N เข้ามาในร้านค้าผมเย็ดเคร้านค้าก็สวยดีครับผมนะดูหรูดีนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาซื้ออาหารเลยแล้วกันนะครับเนี่ยครับอันนี้ทับซื้ออาหารนะครับภาษาไทยเลยนะครับเซิร์ฟไทยก็ต้องพิมพ์ภาษาไทยครับผมนะ โอเคนะครับอุ้ยขึ้นมาแบบนี้โคตรสวยท่านผู้ชมมาอ่าเอาเป็นเท่าไหร่ดีเพิ่มเลือดด้วยดีกว่านะฮะโอเคเอาแบบพันหนึ่งแล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนี่อาหารแล้วก็จะขึ้นมานะครับโอเคพันเดียวพอละนะครับ ขี้เกียจเสียตังค์เยอะโอเคครับเดี๋ยวเราก็ออกมาเลยนะ อ่ะส่วนในรถคันนี้นะครับไว้อย่างนี้นะครับผมถามว่าทำไมผมไม่เอาขับรถกลับนะครับดูสภาพรถนะนี่ต่อยด้วยเป็นไงก็คือเราวาร์ปได้ครับท่านผู้ชมนะไม่เห็นต้องแคร์เลยครับผมกดปุ่ม H ขึ้นมาส่งตัวเองกลับปุ๊บเนี่ยโอ้โหคือระบบมันดีเกินนะครับนะเออคือแบบโคตรสะดวกอันนี้คืออ่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับเออขี้เกียจขับรถอยู่พอดีนะครับนี่แล้วก็วาร์ปมาที่เดิมนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปไอ้ร้านส่งของกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะน่าจะเป็นจุดอ่าที่ทำงานของเรานะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตัดคลิปไปตอนที่ถึงกันเลยแล้วกันนะสถานที่มันก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับท่านผู้ชมไป โอเคครับ มาเรามาถึงกันแล้วนะ แล้วนี่คือเครื่องบินอะไรอีกเนี่ย อ้าว โอเค อ๋อ นี่งานส่งของนี่คือเลเวลสิบห้าบวกนะครับ อ่า มันจำกัดเลเวลด้วยนะ ก็ต้องมาตรงนี้นะครับ เราต้องมารับงานก่อนนะครับ เคมีเป็นกล่องด้วยนะฮะ เราต้องทำยังไง ปุ่ม N เหรอ ฮะ คือ <laughs> เราต้องทำไง ก็น่าจะต้องทับสมัครงานหรือเปล่า สมัครงาน อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ๋อ คือไม่ต้องสมัครเหรอ กดปุ่ม Y เลยเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอวะ ลองดูก่อนนะครับว่าใช่หรือเปล่า ปุ่ม Y What นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหางานอื่นทำดีกว่านะครับ งานมีอีกเยอะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคครับ มือถือเหมือนเดิมนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นอาชีพถูกกฎหมายนี่แหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปทำงานง่ายๆแล้วกันนะครับ เอ่อ อะไรดี ซ่อมสะพานแล้วกันนะครับ เออ เดี๋ยวไปดูกันซิว่าการซ่อมสะพานมันต้องซ่อมยังไงนะครับ โอเคสำหรับงานก็ขับตรงไปด้านหน้านี้เลยนะครับ กับงานซ่อมสะพานนะครับ โอเค ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับผม ใครที่พร้อมจะไปดูกับผมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่างานซ่อมสะพานเขาทำกันยังไงนะครับ ไป เดี๋ยวคลิปนี้เอ่อขอเปลี่ยนงานแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็ <laughs> ตอนแรกก็กะจะมาทำงานส่งของนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าผมรู้นะครับว่ามันทำยังไง เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ โอเค ไปครับผม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ถึงสถานที่ทำงานเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม มา เรามาถึงกันแล้วผมสำหรับสถานที่งานนะครับ งานต่อสะพานท่านผู้ชม มาดูกันว่างานต้องทำยังไงนะครับ โอ้ น่าสน น่าสนนะครับสำหรับงานนี้ พิมพ์สมัครงานเลยครับผม ก็ทับสมัครงานครับ เออโอเค เรียบร้อยครับผม แหม เป็นช่างเลยนะครับ นะ มาเป็นช่างเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำยังไงต่อครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวขอเดินลงไปดูก่อนนะครับ โอ้ ต้องเดินไปด้านบนนั้นนะครับ โอเค กระโดดไปเลยนะครับ นะ ช่างต้องแข็งแรงหน่อยนะฮะ เดินข้างๆนี้ดีกว่านะ มันดูเสียวหวาดเสียวดีนะ โอเค เราจะไม่ตกอยู่แล้วท่านผู้ชม อ่า ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นงานต่อ เออ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่านะ อย่านะ โอเคครับ งานต่อสะพาน โอ้ดูสภาพสะพานสิ โอเค โอ้โห ขับรถมานี่ ต้อง ต้องขับเร็วๆนะ <laughs> ถ้าขับช้าๆนี่ตกแน่ๆนะครับ อ่า โอเค ทับต่อสะพานเลยครับผม เออ ในเซิร์ฟก็มีงานแปลกๆดีนะครับ ผมก็ชอบเลยนะ เออ โอเคครับ ต่อสะพานไปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะ อ่า เป็นยังไงนะครับ น่าจะต่อนานอยู่แหละนะ สะพานก็ไม่ได้เล็กๆนะครับ ทำคนเดียวด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปนะครับ มันน่าจะนานอยู่แหละ โอเค ตัดมาก็ได้รับเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็เหมือนกับงาน เอ่อ ซ่อมป้ายเลยนะครับ ป้ายโฆษณา เฮ้ย คือแบบเหมือนเบ๊ะเลยนะครับ เหมือนเด๊ะเลย ไม่ใช่เหมือนเบ๊ะ เหมือนเบ๊ะคืออะไร เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับงานก็ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็มีจุดเรียกรถด้วยนะครับ สำหรับใครที่แบบรถตกหรือว่าอะไรยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพสะพานก่อนนะ จะเป็นยังไงบ้างที่เราซ่อมไปเมื่อกี้ แหม ยังโหว่เหมือนเดิมนะ <laughs> นะครับ นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมนะ สำหรับ เอ่อ งานนี้นะครับ เรามารีวิวกันแบบคร่าวๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูกันเนาะ สำหรับงานต่อสะพานนะครับ หรือว่างาน เอ่ ซ่อมสะพานนั่นเองนะครับโอเคท่านผู้ชมใครคนไหนที่สนใจอยากทำงานนี้นะครับทำง่ายๆผมกดปุ๊บก็นั่งรอนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับก็ก่อนจะจากลาไปนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำอะไรดูท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะอยากเห็นใช่ไหมว่ารถคันนี้เนี่ยมันแรงได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะ มาครับผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมจะพาท่านผู้ชมลอยครับผม พาบินเลยฮะ โอเคตั้งหลักก่อน ไปครับผมสาม สอง หนึ่งนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมนี่ฉบับ เอส เอ็ก ไปแล้วนี่ <laughs> ชนโอ้โหไม่ชนด้วยเป็นไง